เพราะยังรักถึงยังรอ เพราะยัง
นี่ คุณไอ้ตาแก่เมื่อกี้ใครอะฮะมองฉันตาขวางนี่ก็เป็นคนบ้าเลยอะฮะ
ท่านเป็นพ่อผมเองครับ
เอาเหรอขอโทษทีคือฉันไม่รู้อะฉันก็พูดตามที่เห็นเท่านั้นแหละ อุ้ย นี่คุณ ทำไมโรงแรมนี้มัน ดูเงียบๆมีกับป่าช้าเลยอะนี่เป็นโรงแรมผีสิงหรือเปล่าเนี่ย
คือว่าโรงแรมเราเพิ่งเปิดบริการวันแรกนะครับ และคุณก็เป็นแขกคนแรกของเราด้วย เชิญครับ
เออ ฉันไม่ต้องการให้ใครมารบกวนนะ โดยเฉพาะ พ่อของคุณอะ และถ้ามีใครมาถามหาฉันแล้วก็บอกว่าฉันไม่อยู่ เข้าใจใช่ไหม
ได้ครับคุณผู้หญิง นี่ครับ
ปิดประตูด้วย
ครับ
เจ้านายครับ นี่กุญแจรถของคุณผู้หญิงครับน้อยเอาไปจอดทางด้านหลังโรงแรมแล้วครับ
ขอบใจนะน้อย
ครับผม เจ้านายครับ ผมว่าคุณผู้หญิงเนี่ยท่าทางแปลกๆนะครับ
แปลยังไง
แปลกสิครับ ผมว่านะครับคุณผู้หญิงห้องเบอร์หนึ่งเนี่ยต้องหนีใครมาแน่นอนเลยครับ
นี่น้อย
ครับ
นี่แกพูดอะไรของแก
เจ้านายลองคิดดูสิครับผู้หญิงอะไรเดินทางกลางค่ำกลางคืนคนเดียวหนำซ้ำนะครับยังให้น้อยเอารถไปซ่อนอีก เจ้านายครับผมว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆเลยครับเจ้านาย
น้อย
ครับ
จุดนินทาแขกได้แล้ว ถึงยังไงอ่ะถือเป็นแขกคนแรกของโรงแรมเรานะ ฉันถือว่าเธอเป็นแขกนำโชค
ครับผมนำโชคครับ จะโชคดีหรือโชคร้ายกันแน่วะ
น้อย
อ๋อครับครับครับ
หยุดสงสัยได้แล้ว แล้วนี่คุณพ่อไปไหนอ่ะ
ไม่ทราบเหมือนกันครับตอนน้อยเข้ามาเนี่ยน้อยก็ไม่เห็นใครแล้วครับ
สงสัยขึ้นนอนแล้วมั้ง
ไอ้ปัด กูหลวงได้หัวของมึง กูชุบเลี้ยงมึง ให้มึงเป็นทาสที่ซื่อสัตย์ แต่มึงกลับตอบแทนกูด้วยการแย่งนางสารภี ขโมยของใครไม่ว่า มึงกล้าขโมยของหลวงนฤบาล ถึงเวลาที่มึงต้องชดใช้ความชั่วของมึงแล้ว กูจะทำให้มึงต้องกลายเป็นฆาตกรฆ่าคน มือของมึงต้องแปดเปื้อนเลือด ชีวิตของมึงต้องวิบัติฉิบหาย หนีตายไปตลอดทั้งชีวิต เหมือนที่มึง เคยหนีกู
คอยดูนะ ถึงกรุงเทพเมื่อไหร่ ฉันจะมีชีวิตใหม่ ที่ไม่ตกเป็นทาสอีกต่อไป <laughs> เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมเฉิดโฉมร้องเพลงพอไหมคะ
เพราะมากเลยจ้ะ
คุณผู้ชมก็
และอย่าลืมเพลงโปรดของผมด้วยนะครับ
แหมสำหรับคุณผู้ชมอ่ะ
เฮ้ยลิก
เฉิดโฉมร้องได้เต็มที่อยู่แล้วค่ะจะร้องให้ประทับจิตประทับใจไปเลยนะคะ คุณผู้ชมอ่ะ
อีชม
พี่บัตรมาโอ๊ย
มึงนึกว่ามึงจะหนีกูพ้นเหรอ วันนี้มึงตายแน่
ใครเนี่ย
คุณผู้ชมช่วยเฉิดโฉมด้วยค่ะช่วยเฉิดโฉมด้วย
อ๋อไอ้หน้าเหลี่ยมมึงเป็นชู้เมียกูใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่บ้าเลยกูเห็นมึงกอดเมียกูอยู่
ผมไม่ใช่ชู้นี่
ช่วยด้วยช่วยโฉมด้วย
มีผัวแล้วก็ไม่บอก
เอา คุณผู้ชมเดี๋ยวกันนะคะคุณผู้ชมช่วยเฉิดโฉมด้วยคุณผู้ชมว้าย
จากนี้
ไม่ใช่ชู้นะเฉิดโฉมแค่มาร้องเฉย
เฮ้ย กูไม่เชื่อหรอก คนเขาลือกันไอ้สัส ว่ามึงมีชู้ คืนนี้นะไอ้นางโฉมมึงตายแน่ มานี่เลย ไอ้ เอา โฉม มึง กล้าทำกูไอ้โฉมมึง ปาก
ทนไม่ไหวแล้ว คนที่นี่ฉันทนไม่ไหวแล้วกับอีผัวแห้งซวยฉันจะไปหาผัวใหม่เว้ย ใครอะ ฉันบอกแล้วไงว่าไม่ให้มารบกวน โอ๊ยพูดไม่รู้เรื่อง อะไร
ขอโทษครับนี่คืออภินันทนาการสำหรับลูกค้าท่านแรกของโรงแรมเราครับ
นี่ มองอะไรอ่ะ
ครับ เฮ้ยคุณผู้หญิงครับเมื่อกี้น้อยเห็น
นี่พรุ่งนี้ฉันจะเดินทางตั้งแต่เช้ามืดช่วยเตรียมรถไว้ให้ฉันด้วยนะ
ครับครับแต่ว่าเมื่อกี้น้อยเห็นนะคุณผู้หญิงครับ เมื่อกี้ เฮ้ย จะบอกว่าเห็นคนอยู่ข้างใน แล้วใครโผล่เข้ามาวะเนี่ย มาไงวะ เฮ้ยใช่ป่าวะใช่ไม่ใช่ มาไงวะ อย่าติดตาอย่าติดตา
น้อย
ครับ
เป็นอะไรไปนะ
เจ้านายครับ ตอนคุณผู้หญิงห้องเบอร์หนึ่งมาแกมาคนเดียวไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่เลยสิถามทำไม
ก็น้อยเห็น มันมีมาเพิ่ม
เห็นอะไร
มา ไม่เป็นไรครับน้อยคงตาฝาดไปเองครับ พักนี้ไม่รู้เป็นอะไรทั้งหูแว่วทั้งตาฝาดเลยนะครับ
เป็นอะไรของมัน
ใครเคาะประตูอีกเนี่ย นี่ มีอะไร
เพราะยังรักถึงยังรอ เพราะยังเจ็บถึงยังรอ